ช่วงน้ำใจไทยเพื่อไทย น้ำดื่ม
เห็นลีลาการจับตะหลิวทำกับข้าวอย่างคล่องมืออย่างนี้ ใครเลยจะเชื่อว่า เธอคือหนึ่งในผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักกีฬาวอลเลย์บอล โรงเรียนวัดท่าสะอ้าน แห่งอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา เพราะเกือบทุกวันหลังขายอาหารตามสั่งเสร็จเรียบร้อย พี่หนู อดีตนักกีฬาบาสเกตบอล แต่หลงใหลและชื่นชอบในกีฬาวอลเลย์บอล จะเป็นตัวตั้งตัวตีในการนำเด็กๆ ลูกๆหลานๆในชุมชนมาฝึกซ้อมกีฬา เพื่อหวังให้พวกเขาได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ซึ่งปัจจุบันผ่านมาแล้วถึง 8 รุ่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
เด็กอ่ะถ้าไม่มีใครมาควบคุมมาดูแลตรงเนี้ยเขาก็กระจายกระจายกันหมดเขาก็จะเคว้งเขาก็ไม่สานต่อเลยในเมื่อเด็กเขาเต็มที่กับตรงนี้เราก็ต้องหาสิ่งดีๆให้เขาพยายามหาผู้ที่เป็นกูรูผู้มีความรู้หรือใครก็ตามที่เขามีจิตอาสาร่วมกันกับเราตรงเนี้ยเขาก็มองเห็นเด็กปั๊บ เขาก็จะรู้เลยว่าเด็กเนี่ยเล่นได้นี่แล้วเขาก็จะเข้ามาช่วยกัน
ส่วนหนึ่งก็เห็นว่าการส่งเสริมให้เด็กๆเล่นกีฬาแล้วก็เล่นโดยเฉพาะวอลเลย์บอลเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้โรงเรียน
เขาสอนมาเยอะแล้วหลายปีก็ได้ความรู้เยอะแล้วก็ดีค่ะเขาแบบว่าเขาอำนวยการให้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจค่ะเพราะว่าป้าหนูเขาเสียเวลามาให้พวกเราได้เล่นวอลเลย์จะตั้งใจ ให้ป้าหนูเขาชื่นใจที่เขาได้สอนเรามา
พอหลังจากที่เขาได้ตรงนี้ไปแล้วอ่ะเขาสามารถนำ ไปใช้ตรงไหนก็ได้พี่ว่านะถ้าเด็กเขามีความสามารถใครก็เล็งเห็น
สิ่งที่เห็นชัดคือว่าเวลาที่นักเรียนไปประสบความสำเร็จ เช่นเราได้แชมป์ต่างๆขึ้นมา ตรงนี้เสียงตอบรับมาเองณวันนี้ไม่ต้องไปอ้อนวอนให้เด็กมาฝึกซ้อมแล้ว มีแต่เด็กมาขอป้าหนูเข้าวงเข้าทีมภูมิใจที่ว่าเรามีคนในชุมชนซึ่งเสียสละ และมีความตั้งใจจริง โดยไม่คิดสิ่งตอบแทนก็เรียกว่าอะไรทำดีเพื่อความดี นี่คือเป็นบุคคลหนึ่งของโรงเรียนที่รัก โรงเรียนเรารักท้องถิ่นเรา